ยุคนี้นะคะ สิ่งที่เราอะจะต้องลงทุนก็คืออุปกรณ์พวกมือถือค่ะ ด้วยความที่ว่าข้าเจ้าเกิดในยุคที่แบบว่าไร้มือถือไร้คอมพิวเตอร์โลกก็อาจจะมีแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอยู่บ้านนอกต่างจังหวัดเราไม่เคยเห็นคอมพิวเตอร์ไม่เคยเห็นมือถือในยุคนั้นเนาะแต่มือถือเนี่ยไม่น่าจะมีเพราะว่าข้าเจ้าเคยเห็นแต่มือถือที่ยี่ห้อที่แบบ ขว้างหัวหมาได้ที่แบบใหญ่ๆเครื่องละเป็นแสนๆนะคะ แบบนี้เนาะ ฮะอันนี้ Samsung
จ้ะ
5,400เหลือ 3,000
3,568
3,568นี่ลดแล้วโอเค
มันเชื่อมบลูทูธมันได้เหมือนกันลูกค้า
คือ หมดเงินกับพวกอุปกรณ์ทำมาหากิน iPad iPhone อย่างเงี้ยเราก็ซื้อช่วงที่มันลดราคานะคะ คือยุคเนี้ยมันเป็นยุคที่ทำมาหากินง่ายนะคะแล้วก็สามารถที่จะเซตต้นทุนกำหนดต้นทุนในการทำธุรกิจประกันได้ว่าเราจะมีต้นทุนแต่ละปีเท่าไรนะคะ ค่าใช้จ่ายเท่าไรมันสามารถที่จะ พอรู้ล่วงหน้าไง ไม่เหมือนในอดีตในอดีตเนี่ยโอ้โฮทุกอย่างเราใช้ manual เนี่ยมันไม่มีระบบที่ว่าประมวลผลว่าเออเราจะหมดค่าใช้จ่ายเท่าไรในแต่ละปี แล้ว ค่าใช้จ่ายหลักสำคัญคือรถยนต์เพราะสมัยนั้นไม่มี Grab แท็กซี่ไม่มีรถไฟฟ้า ไม่มี Google Maps โอ้โฮหมดเงินกับค่าน้ำมันรถหมดเงินกับการที่เอารถไปตามหาบ้านลูกค้าค่ะ เหนื่อยมากนะคะกว่าจะเจอบ้านลูกค้าค่ะในยุคนั้นด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ย ผ่านในยุคมืดในการขายประกันในยุคนั้นมาก็เลยทำให้รู้สึกว่ายุคเนี้ยมันศรีวิไลมันสบายเหลือเกินแต่ว่าโชคดีว่าในอดีตเนี่ยข้าเจ้าใช้เว็บไซต์นะคะในการช่วยหาลูกค้าแต่ว่าการหาที่อยู่ของลูกค้าเนี่ยข้าเจ้าก็ต้องหาเองเนื่องจากว่าลูกค้าติดต่อมาปุ๊บข้าเจ้าก็ต้องไปค้นหาเองว่าลูกค้าบ้านเขาอยู่ที่ไหนสมมุติว่าอยู่อุดรข้าเจ้าก็ต้องไปตามหาว่าบ้านเลขที่นี้อำเภอนี้จังหวัดนี้อยู่ตรงไหนเราต้องขับรถตะลอนไปหาหรือนั่งเครื่องไปหาอะไรบางทีก็โดนหลอกโดนอะไรเนี่ยค่ะ ก็ สมัยนั้นน่ะมันไม่มี Google Maps ให้เช็กที่อยู่ไม่มี เฟซบุ๊กให้เช็กไม่มี Google ให้เช็กโพรไฟล์เพราะยุคนั้นยังไม่มี Google ไม่มียูทูบไม่มีอะไรเลยนะคะเออก็ ลูกค้าติดต่อมาจากเว็บไซต์ที่ข้าเจ้าจ้างเขาทำ390ค่ะ3,309 3,990ค่ะแล้วข้าเจ้าก็ เอาที่อยู่เอาเบอร์โทรอะไรที่เขาโทรติดต่อมาโดนหลอกบ้างจริงบ้างเนี่ยไปตามหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่าโทรศัพท์อะมันแพงมากเพราะว่าต้องโทร โทรเนี่ยต่างจังหวัด12บาทค่ะ รับเนี่ย3บาทต่อครั้งอะไรประมาณเนี้ยค่าใช้จ่ายขั้นต่ำค่าโทรศัพท์ไม่ต่ำกว่า5,000ถึง10,000ค่ะดังนั้นน่ะค่ะขายประกันยุคนั้นเนี่ยเงินแทบไม่เหลือนะคะแต่ยุคเนี้ยรถยนต์ไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่ามีรถไฟฟ้ามี Grab แท็กซี่การขนส่งมีแบบทั่วประเทศนะคะแรกๆก็อาจจะลำบากหน่อยไม่รู้ว่าเออจะต้องขึ้นรถอะไรตรงไหนไปตรงไหนค่ะแต่ ปัจจุบันเนี่ยข้าเจ้าคล่องแล้วเพราะข้าเจ้าใช้ แบบสาธารณะเนี่ยมาหลายปีแล้วตั้งแต่โควิดยังไม่เข้าเลยค่ะโลกยังไม่มีโควิดข้าเจ้าขายรถทิ้งไปก่อนโควิดแล้วแล้วก็ฝึกนั่งรถเมล์ฝึกนั่งรถโดยสารค่ะจนตอนเนี้ยคล่องพอจะรู้เส้นทางแทบทั่วประเทศแล้วค่ะแล้วเราก็สามารถที่จะเช็กเส้นทางผ่านกูเกิลก่อนว่าเออไปตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนใกล้กว่าราคาเท่าไรแต่ละที่แล้วโทรจองโทรเช็กล่วงหน้าก่อนค่ะก็ทำให้แบบประหยัดเวลาและประหยัดเงินได้เยอะ มากๆมีการวางแผนล่วงหน้าในแต่ละวัน ค่ะแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยกับการขับรถเองเนี่ยเดี๋ยวข้าเจ้ากลับบ้านโป่งข้าเจ้าก็มาขึ้นรถไอ้ที่เนี่ยค่ะหน้าเซ็นทรัล ค่ะหน้าเซ็นทรัลพระราม2ค่ะ กลับบ้านโป่ง130บาทเองนะคะสมัยก่อนข้าเจ้าต้องเช่ารถหรือจ้างแท็กซี่อะวันหนึ่งประมาณ 1,500 ถึง 2,000 เลยค่ะแล้วเหลือแค่130แล้วระหว่างนั่งรถเราก็ได้นอนไปด้วยนอนตื่นมาหายง่วงก็มานั่งจิ้มมือถือคุยกับลูกค้าส่งข้อมูลให้ลูกค้าแชตคุยนู่นทักทายคนนู้นคนนี้สร้างคอนเทนต์สร้างเพื่อนสร้าง connection ได้อีกสมัยก่อนมันต้องสร้าง connection ผ่านการเจอตัวกันอืมสบายค่ะยุคนี้การขายประกันค่อนข้างจะสบายจริงๆ